ประตูงั้นเหรอ ลองเล่นดูหน่อยดีกว่า เฮ้ยห้องนี้อ๋อเต็มแล้ว อุ้ยอุ้ยเออเล่นด้วย สี่คน โอ้มีรอรอมาสักพักหนึ่งแล้วได้เล่นสักที โรงแรมโอ้โห Roblox จริงเหรอเนี่ย จริงดิ การ์ดเอานี่กุญแจ นี่ Roblox เลยเนี่ย สุดยอดอะไรอยู่เนี่ย อีกคนหนึ่งไปไหนอะ เฮ้ยเพื่อนเราด้วย โอ้โหไปไม่รอกันเลย อันนี้หมอบนั่งวิ่งไม่ได้ แย่แล้วตู้เขาได้ไหมนะ มึงให้หลบอะไร ให้หลบอะไรอะสวยแล้ว โอ้ประตูเยอะเป็นบ้าเลย สมแล้วที่เกมมันชื่อว่าประตูนะ อะไรอะ มีจดหมายอะไร เฮ้ยนายวิ่งได้ไงเพื่อน โอ้ ยทักตก จริงเหรอเนี่ย ไม่น่ามาเลยนะเพื่อน มันใช่ไปแล้ว อะไรอ่ะ โอ้ยทำไมเพื่อนหายไปทีละคนสองคนมันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น โซใต้เตียงได้ โอ้โห เกม ใครเดี๋ยวมึงเป็นใครเนี่ย มันให้เราทำอะไรอ่ะดอนั่นเหรอ ต้องนะต้องหากุญแจเอ้ยมีไฟแช็ก โอ้ย โอ้โหเดี๋ยว ไม่ใช่อะต้องให้ หากุญแจเหรอเพื่อน มันมีอะไร พวกนายหาครบหรือยัง ชั้นหนังสือ เอ๊ะมีตรงไหนเรายังไม่ได้หาดีๆหรือเปล่า โอ้ยนี่ไง อ๋อนี่กุญแจได้มาแล้ว ทำไมหากุญแจอืม โอ้โห นี่แหละปีศาจ เฮ้ยทำไมเสียงมันเริ่มมา โอ้ เฮ้ยรถใครวะ เสียงเหมือนรถ ไม่อยากไปต่อเลย <laughs> นายคิดเหมือนฉันไหมเพื่อน กดดูโอ้โหมันออกกันหมดแล้ว สวยแล้ว เพื่อนออกกันหมดแล้ว เราจะไปต่อแล้วเพื่อน น่ากลัวนะ พูดเร็วมีไฟกระพริบแล้ว สวยละ ใครตามมาไหมเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้ว เกือบแล้ว ออกได้ยังอะ ผีหลอกเหรอ ทำไมเพื่อนมันมาใกล้ ทำไมเพื่อนมันมาใกล้ เชี่ยอะไรอะ เฮ้ย อะไรเพื่อน Stay โอ้ย shit โอ้ย shit โอ้ยตกใจมึงยินมึง กลัวแล้วโอ้โหคนขาลุก ปล่อยผมไว้ทีเพื่อน โอ้โห ขออนุญาตออกเกมได้ไหม อะไรอะ เพื่อน เฮ้ย ชิต ไม่กดมาเลย โห ไม่ชอบเกมนี้ซะแล้วสิ โอ้ยทานหมด ว่า ทำไงอะ โอ้โหเริ่มไม่ชอบเกมนี้ซะแล้ว วิ่งได้ไหมเนี่ย ใครมันขับรถอยู่ข้างนอกวะ ไม่ชอบเกมนี้อย่างแรงเลย อุ้ยขากลับอันตรายแน่ เชี่ย ไม่ชอบเลย เราด้วย ใครตามมาปะเนี่ย โอ้ เพื่อนแล้วฉันจะแอบยังไง มีคนมา เราจะเข้าไปจริงๆเหรอเพื่อน มันมืดนะ โหมืดเป็นบ้าเลย มองอะไรไม่เห็นเลย อ้าว อันนี้มันทางเดิมนี่ เพื่อนนายอยู่ไหนโห ทางตัน อุ้ยตกใจ เฮ้ยนายมีไฟฉายแล้วนะทางนี้ Holy shit Holy shit โง่ โอ้ต้องออกประตูมาตอนนี้มันผ่านไปอะนะ ไม่งั้นจะโดนนะ โอเคเราไหวตัวทันเนาะ ประตูล็อก upstairs แล้วเราเหลือกันสองคน โอ้ หืมทางหนีนะ ทางหลบมีแค่คนเดียวเยี่ยมเลย จะไปกันต่อจริงๆเลยเพื่อนฉันกลัวเป็นบ้าเลย โอ้มีที่หลบอยู่ ตามมานายไม่ต้องกลัวนะ ไปได้ทางเดียว โฮลิชิต อะไรแวบๆเฮ้ยท่าไม่ดีเลย โฮลิชิตมันมองเร็วกูกลับละ อ๋อเพื่อนไปแล้วเหรอ อุ้ยอย่ามองมันสินะไอตัวเนี้ย อุ้ยไม่ใช่เนี่ย มีคนจับตาเราอยู่ ปิดตู้ได้ไหม ไม่ได้ เราจะด้วย เหมือนเดิมเลยอะ ขากลับ ไม่ชอบเลย เกม Roblox จริงๆเหรอเนี่ย แกเป็นเกม Roblox จริงๆเนาะ เฮ้ยอะไรอะ กระโดดก็ไม่ได้ โอ้ยทำไมนายช่ำจังเลยเพื่อน โอ้ยเปิดประตูทำไม เฮ้ยกลัวเลย โอ้โหคุณรีบเข้าเลยตู้บีอันเดียว เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาบัก บอดไฟเหรอ อุ้ยเราบัก เฮ้ยพี่พี่แตกสวยแล้ว สวยแล้ว สวยเลย ตายได้ตายได้ตายได้ อย่าหยุดวิ่งเด็ดขาด สวยแล้ว เฮ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห เล่นเลยโดนเล่นเลย โอ้ยลาไปก่อนเลยถ้าแบบนี้ไม่เล่นแล้ว